โอ้ยเหี้ย โอ้ยพอแล้วตูดจะแตกแดกได้นะเนี่ยไอ้สัส
ชิมแบบน้ำร่วมสาบาน อร่อยไหม
ชุ่มอยู่ที่ตูดหมดเลยเนี่ย
เมาจนนึกไม่ออก เมาจนนึกไม่ออก
สัตว์ มึงให้กูเอามาแคะฟันเล่นหรือไงเนี่ยวันหลังมึงซื้อที่มันมี5ลูกดิอยู่ด้วยกันนะแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ดิ
เมากลางวัน ยันกลางคืนตื่นพอตื่นเป็นเมา เมาทำไม ใครทำเรา เมาจนนึกไม่ออก
สัตว์
มึงใส่ก๋วยเตี๋ยวกินเลยเหรอ
อ้าวติดมากเลยกูอะ โอ้โห เอางงไอสัตว์งงกันเด้งงกันเด้ไอเหี้ยซื้อมาทิ้งไว้นานไปหน่อยเส้นอื่นหมดละ โอ้โห ไอสัตว์
เต็มที่เต็มที่นะ
แม่งโคตรอร่อยเลยพวกมึงทำหน้าเหมือนไม่เชื่อกูเลยสำหรับไอ้นั่นไม่ต้องเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยเปลืองก๋วยเตี๋ยว มึงแดกแป้งเพียวๆเลยมึงนั่นแหละฮะ อะไรมึงอะไรตกใจอะไรอ้าปาก
เส้นไม่เอาเส้นใช่ไหม
ไม่ต้องเส้นไม่ต้องกินมันอ้าปากเลย อ้าปากสิ อ้าดีๆฟันมึงยาวเหมือนกันนะเนี่ย พวกมึงไม่ต้องกลัวเลยกูแดกมาเป็นปีแล้วพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันกินได้ตลอดมึงไม่ต้องกลัวเลยมันกินได้ทุกครั้งพวกเนี้ยเอาไอ้เหี้ย มึงจะเล่นแป้งทำไมเนี่ย มึงรู้ไหมกระป๋องละกี่บาท ไอ้เหี้ยนี่นั่งเล่นแป้ง มึงนี่แม่งเอ้ยของกิน
กูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย มึงยักคุยอะไร
อ๋อเหรอ ขอโทษที่กูคุยอย่างนู้นเพลินไปหน่อย
โอ้มึงกล้าขอโทษกูอีกเหรอ
หิวว่ะ เดี๋ยวมึงไปซื้อของกินให้กูหน่อย เอาเป็น ข้าวซอยไก่ แล้วก็โอเลี้ยงถุงนึงเดี๋ยวมึงออกไปจากตึกนะพอมึงออกจากตึกเสร็จมึงเลี้ยวซ้ายพอมึงเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมึงเห็นซอยใช่ป่ะมึงไม่ต้องเข้าซอยเลยนะไม่ต้องเข้าซอยอันนั้นอะข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า47เข้าซอยอะมัน45
ไม่ต้องเข้าซอย มึงจะแดกไหมเข้าซอยน่ะตกลง
กินกูกินไงกูกินข้าวซอยข้าวซอยเนี่ย มันราคา45อยู่แล้ว แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47อ่ะ
มึงจะแดกข้าวซอยไหมกูถามจริงมึงจะแดกไหมข้าวซอยน่ะ
กินกูกินกูกิน
แล้วมึงบอกกูข้าวซอยไม่ต้อง
มึงไม่ต้องเข้าซอยอ่ะแต่กูอ่ะกินข้าวซอย
น่ะ เหมือนมึงเหวออ่ะ เข้าซอย45เมื่อกี้มึงยังบอกกูแบบว่า47มึงให้ทิปเขาหรือว่าอะไรให้กูให้ทิปเขา2 บาท
ไม่ได้ให้ทิปไม่ได้ให้ทิปเข้าซอยกูเนี่ย45แต่มึงไม่ต้องเข้าซอย47
ถ้าเข้าซอย45ไม่เข้าซอย47กูเข้าซอยไม่ดีกว่าแล้ว45ชิบหายไม่ต้องเข้าซอยก็47 บาทแพงกว่ากัน2 บาทมึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอเลี้ยงก็ไม่ได้ด้วยตอนนี้2 บาทยังซื้อโอเลี้ยงได้ ไอ้เหี้ยแล้วใครขายว่าโอเลี้ยง2 บาท
ใช่มึงคุยใคร
กูหัวไหล่กู
อ๋อแล้วไปเหี้ย ไอ้ ข้าวซอย45มัน45อยู่แล้วมันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่มึงเนี่ย ห้ามเข้าซอย47เข้าใจไหมเข้าซอย47ไม่ได้
อ้าว ก็เข้าซอย45แล้วกูจะไปเข้าซอย47ทำไมอ่ะ เขาถ้าเขาลดราคามาเหลือ43กูโอเค ขึ้นมา47ก็ให้เขา45ก็จบโอเลี้ยงแก้วหนึ่งใส่ถุงมาด้วย
ใส่แก้วแล้วมึงให้เขาใส่ถุงอีกทีไม่เปลืองที่ไหน
ตกลงมึงกินไหมข้าวซอย
กินกูกินกูกินกูกินเอาอย่างงี้นะเดี๋ยว ไม่ต้องเข้าซอย47แต่เข้าซอย45ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เข้าซอย47มึงบอกแค่นี้กูก็จบแล้ว ไม่ต้องเข้าซอย47ถ้าเข้าซอย45กูก็ซื้อแต่โอเลี้ยงอย่างเดียว47 บาทมันจะไปโง่อะไรวะมึงก็สั่งให้มันรู้เรื่องดิชิบหายเอาหลอดเปล่า
เอาก็
แยกน้ำกับน้ำแข็งเปล่าโอเลี้ยงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไกลไอ้สัตว์
เนี่ยเวลาหิวมึงต้องมีสติดิมึงสั่งมั่วมึงแล้วตังค์อ่ะ ตังค์มึงก็ไม่ให้กูมา มึงใช้อย่างเดียวเลย45 47เดี๋ยวกูพาไปซอย48
ทำไมมีอะไร
ขายขนม
โอ้ยสัตว์ของหวานเหรอ
ข้าว
นี่กูต้องเดินข้ามสะพานลอยวะเนี่ยมันมีซอยคู่ซอยขี้นะ
มึงเข้าใต้สะพานดิสะพานลอยข้ามไปร้านเขาขายอยู่ใต้สะพานก็แปะอยู่ใต้สะพานขนมอ่ะ ข้ามขึ้นข้ามสะพานก็เหยียบขนมเขาดิ
ใช่ กูต้องเดินข้างล่างเหรอ
เขาเรียกไอ้ร้านนี้ร้านดังขนมแปะใต้สะพาน
ขนมแปะใต้สะพานไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
พ่อค้าก็แดกค้างคาว
แดกข้างคาว ใช่เอางี้ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวกูไม่แดกแล้วข้าวซงข้าวซอยนะมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูด้วยกูเปลี่ยนละ เอ้ยเดี๋ยวมึงไปซื้อให้กูแทนใช่ใช่ใช่กูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไอ้เหี้ยนี่รับกรรมต่อ
เดี๋ยวไปฟังมันกูแดกก๋วยเตี๋ยวเรือ สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
ถูกต้องไอ้สัตว์สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
สดชิ้นตับ
สับชิ้นตด
มึงลองพูดทีละคำดิสด
สด
ชิ้น
ชิ้น
ตับ
ตับ
รวมกัน
สับชิ้นตด
เยี่ยมมากไอ้เหี้ยขี้ทั้งวันเลยไอ้สัตว์มึงจะตดเหี้ยอะไรรอบ
แบบนี้แหละ
มันขายอยู่ซอย43นะ
อยู่ซอย43
ก๋วยเตี๋ยวอะ
อยู่ฝั่งนู้นอีกแล้วดิ
ตรงข้ามกัน
อ๋อนี่กูต้องข้ามสะพานลอย
ไม่ต้องข้ามมึงเดินอ้อมมา
กูเดินอ้อมสะพานลอยไปเลย
อ้อมไอ้ร้านไอ้ข้าวซอยมึงอะมันอยู่ติดกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตกลงมันอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เนี่ย
อยู่ฝั่งนี้กูย้ายซอยเองกูโทรไปหาเขตมาเมื่อกี้ กูเบื่อซอย47 45มึงอะ
มึงคุยกับมันไปเลยสัตว์กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยปวดหัวชิบหายไอ้สัตว์คุยมันไปเลย สวัสดีครับพ่อ ผมไหว้พ่อสักหน่อยดีกว่าแหมเห็นรูปพ่อรูปนี้ที่ไรผมก็รู้สึกโอ้โหมีความสุขทุกทีเลยพอยิ้มแย้มดีมากเลยผมไปหาของมาไหว้ก่อนพ่อธูปเทียนอยู่ไหนวะ ผมได้มาแล้วพ่อ นี่ นานๆทีจะได้ไหว้พ่อทีโอ้ยยุงเยอะยุงเยอะเว้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ยุงเยอะเว้ย
อุ้ย
เสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงอะไรเสียงอะไร เห็นพ่อทีไรผมก็มีความสุขผมมีพ่อเป็นต้นแบบผมจะไม่ต้องกลัวเอ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเนี่ย คนกำลังจะว่า
ถือแป๊บนึง
ฮะ
ถือแป๊บนึง
โอเคได้ ฮะ เฮ้ยหรือว่าเราฝันไป เราตาฝาดเหรอหรือเราพักผ่อนน้อย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ต้องรู้จักไหว้ผมไหว้พ่ออะไรให้นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้คนเราแม่งเดี๋ยวเขาจะมาไหว้ ลมแรงเหรอไงวะเนี่ยฮะลมแรงเหรอ อ๋ออะไร วันดี วันนี้วันดี วันดีเหมือนเป็นวันพ่อ เราต้องเรียบร้อย มันดับอีกแล้วเว้ยเฮ้ย มันแรงเหลือเกินลมที่นี่เอาสิคนเนี่ยจะไหว้พ่อเนี่ยถ้าฟ้าฝนไม่เป็นใจก็ช่างแม่งอะยังไงเราก็จะไหว้พ่อเราจะไหว้ถึงที่สุด เคลียร์ทุกอย่างไหว้ทุกอย่างเฮ้ย ฝนลงเม็ดหรือไงวะ ทำไมมีละอองมาด้วยวะแม่งดับอีกเอาอย่างนี้ ถ้ามึงยังดับอีกเดี๋ยวกูจะเอามา 4-5 แท่งเลย ฮะ
เหี้ยแท่งเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยเจออะไรกันวะเจออะไรกันวะ โอ้โหสัตว์ใครปิดประตูไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหเจอ เฮ้ยเจออะไรกันวะเฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อย เฮ้ยเปิดประตูให้กูด้วยดิเฮ้ยเปิด มึงเปิดประตูให้กูหน่อยดิ
เปิดไงวะ
ฮะมึงเปิดนี่มึงมาดูนี่มาดูนี่เปิดปุ่มล็อกออกอ่ะแล้วก็เปิดให้กูมึงเข้าใจป่ะ เร็วๆเร็วๆกูอยากเข้าไปเห็นเฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อย เฮ้ยเปิดประตูกูด้วยดิ เฮ้ยเปิดประตูกูด้วย
บิดอย่างนี้แล้วก็เปิดออกมาเลยอะ
อ่ะถูกแล้วแบบนี้แหละ อ่ะเฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อย
ลองไงลอง
เฮ้ย ฮะ
ไม่เข้าใจว่าอะไรไงวะ
แบบเมื่อกี้แหละเปิดให้กูเข้าไปเร็วๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ทันเพื่อน
เข้ามานี่
กูจะเข้าไป เฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อย
มึงก็คุยกูอยู่ตั้งนานแล้วนี่ไงก็เดินอ้อมมานี่แล้วก็หมดเรื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมีประตูนะเว้ย ประตู
นี่ไงก็มาหามึงได้มึงก็มานี่ไงเดี๋ยวกูพาเข้า
ได้